ทั้งวัตถุดิบต่างๆที่ถือว่าเห็นปุ๊บแล้วก็จะนึกถึงอาหารใต้ในทันทีค่ะ ให้กระทะนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูค่ะที่จะช่วยกระตุ้นให้การท่องเที่ยวนั้น ทุกๆท่านคะเรามาร่วมกันนับถอยหลังเพื่อทำพิธีเปิดอย่าง สี่ สาม สอง หนึ่ง
หรอยแรงเวอร์ อาหารใต้จัดจ้านจานระดับโลก
และณบัดนี้นะคะการของเรานั้นค่ะ ได้ถือว่าเป็นภาพที่งดงามอย่างยิ่งค่ะและท่านก็ได้หยิบเป็นป้ายขึ้นมาร้อยแรงเวอร์นะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับการเปิดงานในวันนี้ของเราด้วยค่ะ แน่นอนค่ะมีวัตถุดิบแล้วนะคะเราจะไม่มีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือนั้นคงเป็นไปไม่ได้นะคะ ขอเรียน ในช่วงที่โควิดอาจจะทำให้การท่องเที่ยวนั้นซบเซาลงไป แต่ว่าเราทุกๆฝ่ายค่ะค่ะ
แรงเวอร์ อาหารใต้จัดจ้าน
และแน่นอนว่าอาจจะคึกคักยิ่งกว่าเดิมด้วยนะคะ
จานระดับโลก
บวยกันเรียบร้อยแล้วและก็ในลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญเพิ่มเติมนะคะ เป็นสักขีพยานให้กับงานดีๆของเราในวันนี้ค่ะ นะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆเลยค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆค่ะซึ่งแน่นอนนะคะว่าวันนี้ทางท่านประธานว่าจะเป็นการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะและก็รวมถึงนะคะจากทางห้างสรรพสินค้าสุดนี่เป็นภาพความร่วมมือที่สำคัญมากๆที่จะทำให้การท่องเที่ยวของเรานั้นกลับมายิ่งใหญ่เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักหนึ่งครั้งค่ะ ท่านประธานนะคะ เรียนเชิญนะคะที่ด้านหน้า
สตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อกีวีอะค่ะกีวี
มาเป็นซอสช็อกโกแลต
ไม่ต้องใส่นะ อันนี้ผสมน้ำแล้วก็ใส่ปลาใส่ผักก็